ต่อกันได้เรื่องคิมเบอร์รี่คุณคิมเบอร์รี่นี่ขาเต้นนะนี่ฉันจะบอกเลยแต่เมื่อต้องปะทะปะทะไม่ใช่ปะทะปะทะกับอ้นศรีพันธ์และพี่ท็อปดารณีนุชจะเป็นเช่นไรคะ
มองให้เรา
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษโอ้โหผู้จัดดีใจมากแอนอวสองปิดกล้องสักทีเพราะว่าถ่ายกันมาเก้าเดือนแอนบอกละครเรื่องนี้ใช้เวลานานที่สุดในละครสี่เรื่องที่เคยจัดมาเพราะบทก็ดราม่า location ก็ยากแต่ละคร happy มีความสุขดูแล้วจะสนุกแน่นอน ฟังนะ ฟังเพลงจากพระเอกของเราเจมส์มาเสียงดีมาก นี่ อีกองนี้นะคะดิฉันบอกเลยนะนักร้องเยอะมากคิมเบอร์รี่ยังเต้นอยู่เห็นไหมนางเต้นทั้งคืนมีสายมีสายรายงานนางเต้นตลอดอย่างเงี้ยนักร้องมีฝนธนสุนทรก็มีนะน้ำชา พอรักแท้ คืออะไรตับไตไส้พุงโอ้โห dance ยับค่ะคุณแต่เจมานั้นคิดว่าน่าจะอยู่ในคาราบาวมากกว่าใส่แว่นทำไมเขาแสบตาแล้วคะคุณ เออตายตายตายนางเมามันของนาง เดี๋ยวเดี๋ยว อ้นกับพี่ท็อปคืออะไร โยกโยกโยกโอ้โหคิมเบอร์รี่คิมเบอร์รี่ยังเมามันนาดราดราดเห็นไหม อ่าอ่า ไม่ยอม เน่ แม่เอา เออ เน่ เอาสิโอ้โหโอ้โหพี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อป โอ้โห คิดท่าอะไรไม่ออกเอาท่าซุมบ้ามาเต้นค่ะคุณดีดีเรื่องเต้นนะไว้ใจได้ท็อปและอ้นฉันบอกเลย